สวัสดีค่ะพบกับป้าถาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ป้าถาก็จะมาแกง ฟักเขียวใส่ไก่นะคะทุกคน วันนี้ป้าถาจะกินแกงฟักเขียวใส่ไก่ คือป้าถาอยากกินอะไรป้าถาก็ทำอย่างนั้นนะทุกคน อันนี้คือกะทิขวดนะคะ ป้าถาก็ใส่แค่นี้ แล้วป้าถาก็จะใส่พริกลงไปเลยนะคะทุกคน เดือดแล้ว ทำอาหารทานเองนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเนาะ ป้าถาจะไม่มีเครื่องปรุงเยอะ พริกแกงอ่ะปกติเขาจะต้องใส่ กะปิใช่ไหมแต่ของป้าถาไม่ได้ใส่นะ ป้าถา ของป้าถานี่ไม่มีกะปินะ ไม่ว่าแกงส้มหรือว่า แกงคั่วแกงเผ็ดอะไรก็แล้วแต่ ปกติเราจะต้องตำกะปิเพิ่มลงไปใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ใส่นะคะทุกคน ก็ใส่เนื้อไก่เลยค่ะ เนื้อหน้าอกนะคะทุกคน ป้าใช้เนื้อหน้าอกนะ สีมันอาจจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าป้าถาไม่ใส่เผ็ด เมื่อคืนป้าถาไม่นอนทั้งคืนเลย ป้าถาไปเฝ้าพี่ชาย เป็นโรคเดียวกับป้าถาเลย เส้นเลือดสมองตีบ แต่พอเขาออกโรงพยาบาลมาแล้ว เขาไปนวดไปลงไปแช่น้ำร้อน จากที่เดินได้เลยกลายเป็นเดินไม่ได้เลย อันนี้เราต้องระมัดระวังเนาะใครที่ว่าเป็นเส้นเลือดสมองตีบเขาไม่ให้ นวดนะ เพราะเรากินยาละลายริ่มเลือดอยู่ เส้นเลือดเราจะเปราะบาง เขาไม่ให้นวด อันนี้ก็เลยต้องซื้อเครื่องกระตุ้นไฟฟ้ามาคอยขาเขาจะชาใช่ไหม ป้าถาก็ช่วยกันกับพี่สะใภ้ ใช้ นวดเขานอนไม่ได้กลางคืนส่วนมากจะเป็นมันจะนอนไม่ได้ตอนที่ป้าถาเป็นก็เหมือนกันตอนกลางคืนมันจะปวด 2-3 อาทิตย์แรกกลางคืนมันจะปวดมากเลยนะทุกคนใครที่เกิด มีเผื่อที่ว่าอนาคตคนเราไม่แน่นอนนะ กินอะไรเข้าไปอาหารเข้าไป เผื่อถ้ามีใครเป็นอะไร เกี่ยวเส้นเลือดสมองตีบนะโรคเดียวที่ป้าถาคือป้าถาก็จะบอกในส่วนที่ป้าถารู้ คือเส้นเลือดสมองตีบอ่ะ เขาไม่ให้นวดแล้วก็ไม่ให้ ลงไปแช่ในน้ำร้อนน้ำอุ่นได้นะแต่น้ำร้อนนะไม่ได้ แต่ป้าถาเติมน้ำหน่อยป้าถาจะใส่ฟัก ก็ดูแลคนไข้กันให้ดีๆเนาะ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลัง แล้วแกเนาะแกปวดแกไม่ได้นอนนะป้าถาก็เลยไม่ได้นอนไปด้วย เช้ามาก็ทำอาหารกินก่อน ใส่ฟักเลยนะคะ แล้วเขาไม่ค่อยมีความอดทนด้วยเรื่องอาหารการกิน เขาชอบกินขนมหวาน พอเป็นเส้นเลือดสมองตีบหมอจะขอร้องเลย ห้ามขนมหวานเด็ดขาด แรกๆป้าถาก็จะไม่กินเลยนะป้าถาก็มาดื้อตอนที่ว่ามันดีขึ้นแล้ว ใส่ฟักแล้วป้าถาก็จะใส่พริกแดงเลยนะคะ ให้มันสุกให้มันนิ่ม ปิดฝาไว้ก่อนเนาะรอให้ฟักมันสุก ลงไป เรามาปรุงรสกันเลยนะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะ ใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะคะ ของป้าถาก็ไม่มีอะไรมากมาย <laughs> เหมือนเดิม ของป้าถา อย่างที่ทุกคนเคยรู้ป้าถาก็ทำไอ้อะเครื่องปรุงป้าถาก็มีอยู่แค่นี้ ป้าถาไม่มีเครื่องปรุงอะไรมากมาย แต่ป้าถาจะทำต้มผักให้มันนิ่มๆเลย สุกอย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้องนิ่มด้วย ใส่น้ำตาลก่อน ต้องเคี่ยวป้าถาชอบกินฟักให้มันนิ่มๆ แล้วเคี่ยวฟักให้มันนิ่มๆก่อน พอแล้วเดี๋ยวเรา เคี่ยวฟักอีกสักหน่อยนะคะทุกคน ปรุงรสชาติก็ปรุงแบบที่เรา ทุกคนกินรสชาติแบบไหนก็กินแบบนั้น แต่ผู้สูงอายุป้าถาก็ให้ลด เค็มลดละลดเค็มลดหวานลง ลิ้นจะพันกันแล้ว <laughs> เมื่อคืนไม่ได้นอน นอนไปตอนตีสี่สี่สิบสี่นาที แป๊บเดียวคนไข้เรียกอีกแล้ว ป้าถาก็เลยไม่ได้นอน พอเช้ามามาทำอาหารกินก่อน เพราะป้าถาไม่ได้ซื้อกับข้าวไออาหารกินเนาะ ไม่ได้ตอนแรก พี่สะใภ้ก็บอกจะไปซื้อข้าวต้มมาให้นั่นแหละ แต่ป้าถาบอกไม่เอา เพราะเราอดนอนด้วยเดี๋ยวไปกินอะไรที่มัน ทำให้เราไม่ดีขึ้นเราก็อย่าไปกิน แล้วก็กินอะไรที่ ร่างกายเรารับได้ดีกว่าเนาะ ฟักเริ่มใสแล้ว ป้าถาเอาไส้มันออกนะ ถึงเป็นฟักอ่อนป้าถาก็เอาไส้มันออก ป้าถาไม่ชอบอ่ะ ป้าถาว่าไส้ตรงกลางมันจะออกเปรี้ยว ป้าถาก็เอาไส้มันออก มันก็จะบางไปนิดนึง เพราะมันเป็นฟักอ่อน ป้าถาแกงหม้อไม่ใหญ่ ป้าถาจะแกงหม้อเล็กๆเงี้ย ถ้าเป็นแกงเป็นกับข้าวนะ เพราะว่ากินแค่เช้าเย็น หรือว่าแค่กลางวัน บางทีกลางวันเย็นแล้วก็อาจจะมีบ้างที่ออกไปหาของกิน ฟักใสแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาให้ความชัวร์ โอเค ได้แล้ว ฟักได้แล้วเราก็มาใส่โหระพานะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงฟักใส่ไก่ของป้าถา ฝากกด love กดไลค์กด subscribe ป้าถาด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกับป้าถาในคลิปหน้านะคะ